สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าแมวมาบุกสวนแตงเขาเจ้า จะเข้าเดือนที่ 2 แล้ว แตงกะมีหน่วยงามแน่ หน่วยงอๆ แน่ <laughs> แนวเป็นพืชอายุสั้นเนาะ มาแวะดูสวนแตงเพิ่น เมื่อคืนนี้มีฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้ ยอดกะจะหยุดแล้ว ใบเริ่มเหลืองเบิดแล้ว <laughs> ฝนตกมามีน้ำแหม น้ำแช่ น้ำขังในร่องสวนแตง จักตกค่อยตกแฮง ป้าแมวก็นอนหลับ <laughs> รู้แต่ว่าฝนตก <laughs> เพิ่นก็ขายมื้อละ 10 20 ถุง อายุสั้นเนาะ แตงเนาะ เฮาก็มาศึกษาของเพิ่น <laughs> อันนี้ก็เสียงพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาซื้อกัน ป้าแมวก็บ่ไปถ่ายรูปเพิ่นดอก เพิ่นกำลังแพ็คแตงอยู่ <laughs> อยู่กระต๊อบ <laughs> เลยมาดู มาศึกษาเพื่อเป็นความรู้ เพิ่นก็ชวนป้าแมวปลูกแตง ดีกว่าปลูกมันอยู่เด้ว่าซั่น ว้าย การดูแลมันคือหลายแท้ซะดอก ป้าแมวละว่า ป้าแมวมาสิเฮ็ดได้ <laughs> ป้าแมวถนัดแต่แบบปลูกไว้แล้วก็ขี่รถไปเบิ่ง <laughs> แต่ว่า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดได้ตรงได้มาตรฐาน ฝนตกกะอันฮ้าน ไอ้ตาข่ายเพิ่นก็บ่ล่ม ของบางคนน่ะล่ม มันหนัก หนักเคียแตงแน่ หนักอันนี้แน่ เอ้ย เฮ็ดได้ตรงคัก แนวเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ ถ้าเป็นป้าแมวเฮ็ดก็สิเป็นแนวใดล่ะนี่ เฮาก็กำลังศึกษาไปเรื่อยๆ แตงก็ราคาบ่ดีดอก แตงออกหลาย ราคาก็เริ่มลงแล้ว เพิ่นก็สิได้ทุนได้กำไรแหน่อยู่ดอกติเนาะ มื้อละ 20 ถุง 1,600 1,600 กะเก็บอยู่จัก 10 มื้อบ่ <laughs> เก็บอยู่ ใช้เวลาเก็บขายอยู่ 10 วัน มันก็จะเบิด เพิ่นก็สิได้หมื่น 20,000 กับบักแตง ไอ้แตงหน่วยที่มันบ่งามก็ขายได้ แต่ว่ามันราคาถูก ถูกลงมาจนสิกายครึ่งพุ้นละ <laughs> ก็ซ้ำว่าแถมให้กันเนาะ เออ เฮาก็มาศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ มาดูสวนแตง สวนแตง 2 เดือนก็เริ่มเบิดหน่วยแล้ว อันนี้เพิ่นก็สิไว้เก็บมื้ออื่นละวะเนาะ เออ ป้าแมวก็มาย่างเลาะ เขาเจ้าก็คุยกันอยู่พุ้น <laughs> บ่สะดวกถ่ายเขาเจ้าดอก เขาเจ้าอยากอายกล้อง <laughs> เอ้า พามาเบิ่งความคืบหน้า โอ้ ป้าแมวตกหลุม <laughs> คืบหน้าสวนแตง <laughs> 2 เดือนก็เริ่มใบเหลือง เริ่มบ่มีหมากงามแล้ว เริ่มมีแต่หมากงอๆ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ เพื่อจะได้ทำคลิปออกมาให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ